แต่เด็กไม่รู้ว่าเขาเหยียบตอนไหนเลย
เราเรามาจับดู จับเดี๋ยวพอยืนก่อนนะ เราต้องพอนะ โอเคไหม เห็นไหมครับได้ไหม สวัสดีครับ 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 ผมครูเล็กเด็กเกษตรวันนี้เรามาเจออีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งหมู่บ้านอีกหนึ่งลายที่เราเข้าติดตามเพื่อค้นหาความจริง และจะนำเสนอเกี่ยวกับเกษตรให้เขาได้รับรู้ ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าที่นี่ก็มีเกษตรครับวันนี้เราเดินทางมาที่ สวนของ สวนสละ สวนสละรักเกิดนะครับที่นี่ก็มีคุณลุงอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถแล้วก็ความชอบในการทำการเกษตรครับคุณลุงสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับวันนี้คุณลุงลุงขับรักเกิดนะครับ
ครับผม
ชื่อสวนแล้วก็รู้ทันทีว่าเป็น
ของ
นามสกุลของท่านเอง
ใช่ครับ
นะครับครับทำมานานแล้วครับคุณลุงครับ
ทำมาประมาณย่างเข้าปีที่หกแล้ว
ปีที่หกแล้วนะครับโอ้คุณลุงแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณลุงมาทำการเกษตรแล้ว
ครับผม ทำการเกษตรนี่มันเป็นการดีมากครับสำหรับเกษตรกรของเรา
ครับ
ถ้า เป็นนักเกษตรจริงๆต้องทำให้มีรายได้กับสวนของเรา
อ๋อครับผมถือว่า
แผ่นดินของเรา
แผ่นดินของเราเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้แผ่นดินให้เราได้ได้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วย
ใช่ ใช่
นะครับเดี๋ยวคงจะขออนุญาตให้คุณลุงเนี่ยพาไปเยี่ยมสวนนะครับ
ไปเยี่ยมแปลงผักก่อนนะครับ
เยี่ยมสวนต่างๆอ๋อเป็นผักก่อนนะครับก็มีผักด้วยนะครับ
มีผักให้
นี่นะครับบ้านเขาจันทร์บ้านเรานี่เองนะครับ อ๋อนี่ทำผักไฮโดรโปนิกด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ผักกำลังสวยเติบโตเลยนะครับ วันนี้เราตามมาดูนะครับถึงที่เลยนะครับนี่กี่วันแล้วครับคุณลุง
อ่า ประมาณสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันแล้วโอ้สวยมากนี่นะน้ำต้องลงตลอดเวลานะครับ
ครับผม
เราพืชเนี่ยมันต้องการน้ำต้องการปุ๋ยต้องการออกซิเจนนะครับนี่ก็เติบโตเป็นการอีก
ใช่ใช่ ใช่
เลี้ยงอีกแบบหนึ่งนะครับก็สร้างรายได้ได้ดีนะครับ
ใช่
ครับ เดี๋ยวก็ไปดู คุณลุงนี่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือเหมือนกับไม่ว่างเลยวันๆแต่ว่าก็มีความสุขนะครับ
ใช่ใช่ อยู่อยู่กับ อยู่กับสวน
มีความสุขนะครับนี่ก็มาดูเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับคุณลุง
เป็นปลูกแตงกวา
กำลัง แตงกวานะครับนี่ครับเป็นนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเคยเห็นปลูกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ใส่กระถางรองน้ำไว้แต่นี่เรานำมาใช้กับพืชซึ่งเป็นนวัตกรรมล่าสุดของการปลูกพืชผักนี้นะครับนี่เห็นนะครับไม่ต้องรดน้ำทุกวันเพราะมันจะทำกระบวนการเขาเรียกว่าออสโมซิสคือมันดูดขึ้นไปเองมันนะครับโดยธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็ดีมาก
ของ ใช่ใช่
เดี๋ยวจะเต็มรูปแตงกวาเริ่มเป็นลูกแล้วนะครับเป็นลูกแล้ว ครับมาดูที่ศาลานะครับที่นี่ก็เป็นกลุ่มของหัตถกรรมการเกษตรเพื่อพัฒนาครอบครัว แล้วเห็นสะดุดใจอย่างหนึ่งครับคุณลุงครับผมเห็นแล้วประทับใจมากเพราะคุณลุงเนี่ย ได้ ใช้ศาสตร์พระราชาในการนำเสนอผลงานต่างๆ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เอาไปปฏิบัติตาม
ครับตามในหลวงนะครับ
ไป ปฏิบัติตามในหลวงได้ครับเพราะว่าในหลักการทั้ง ยี่สิบสาม ข้อนี้ถ้าเราอยากเรียนรู้ต้องปฏิบัติตามอย่างนี้คือนี่แหละเกิดเกษตรกรของเราอยู่อย่างพอเพียงครับผม
ครับนี่ก็คือหลักการทรงงานของในหลวงครับรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทำงานทุกอย่างโดยมีหลักมีหลักการ มีทั้งยี่สิบสามข้อนะครับเราเลือกแล้วก็ทำตามท่านนะครับ แล้วก็ดูตารางต่างๆนะครับที่นี่ท่านก็เป็นผู้นำเกี่ยวกับด้านเกี่ยวกับการปุ๋ยต่างๆผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ
สมปุ๋ยใจเอง นี่สวนนะครับนี่สวน
โอ้ โอ้นี่นะครับ
เพียงไร่กับ หนึ่งงานนะครับ
ไร่หนึ่งงานได้ผลเลยนะครับ
ปลูก ปลูกได้หกสิบต้น
โอเคไร่หนึ่งงานหกสิบต้นเลยนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปดูในสวนกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณลุง ใช้ชีวิตทุกวันยามเช้าเออ
ยามเช้าต้อง เอ่อเข้ามาดูในสวน
ครับ เข้ามาดูในสวนสวัสดีครับคุณป้าครับวันนี้มาถ่ายทำครับ ครูเล็กเด็กเกษตรนะครับมาเยี่ยมสวนแล้ววันนี้พาเด็กชายมังกรมาด้วยเด็กชายมังกรสอนเรื่องการ
ครูเล็กเกษตร
เรียนเกษตรครับผมอยากให้ปลูกฝังให้ลูกเนี่ยได้เจริญรอยตามด้านการเกษตรครับเพราะการเกษตรนี่ดีมากโอ้ดูสละนะครับวันนี้โอ้สละนั่งสบายเลย
สละอยู่ บน อาคาร
ครับ
<laughs> สร้างอาคารให้อยู่
สร้างอาคารนะครับเพราะบางที่เนี่ยผมทราบข่าวก่อนหน้านี้คุณลุงก็ใช้กระสอบมั่งใช้กระเบื้องมั่งแต่ก็ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่
ได้ผล
เพราะมันชื้นนะฮะแต่ตรงนี้อากาศส่อง
อ่ามันเจอแต่ทำแบบนี้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
นี่ โอ้นี่มีป้ายด้วยนะครับป้ายบอกวันเดือนปีเรียบร้อยหมดนะครับว่าผสมวันไหนอะไรอย่างไรนะครับ
และก็ ใช่
ในใน
นี่พริก
พริกครับอ๋อพริกไทยนะครับพริกไทย
อ่า ปลูกต้นหมากไว้ได้ประโยชน์นะครับปลูกต้นหมากไว้ได้ประโยชน์
ครับ อ๋อ
นี่ตอนนี้ออกลูกแล้วนะครับ
เอ่อต้นหมากได้ประโยชน์นะครับก็คือว่าปลูกครั้งเดียวได้หลายเรื่องเลย
อ่าใช่
นะครับ ผมสังเกตดูหลายๆสวนนะครับที่เข้าไปเยี่ยมเนี่ยเขาจะทำพืชห้าระดับกันทั้งนั้นเลย
ใช่
นะครับพื้นที่หนึ่งไร่เลยของคุณลุงทำเหมือนได้เป็นสิบไร่
ใช่
เพราะว่าได้ทุกอย่างพื้นที่นี่สวยงามมากนะครับ มีหมากนะครับมีสละ
มีหมากมีมังคุด
มังคุดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะครับมีกี่ชนิดหนึ่งหมากสองสละสามมังคุด สี่
กล้วย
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 อ่า
ต้นกล้วย
ห้าพริกไทย
พริกไทย
นะครับของคุณลุงนี่ทำได้เยอะนะครับ
หกสตอ
สตอนะครับเพราะสตอเป็นพืชที่สูงอยู่แล้วนะครับกินพื้นที่สูง นี่หมากก็ตอนนี้ราคาดีนะครับนี่นี่ กำลังเป็นลูกอยู่นะครับ
ใช่ใช่ตอนนี้
เป็นลูกอยู่ หมากแพง พลูก็แพง
ดูก็แป้งหมากก็แป้ง
โอ้หมากก็แพง เข้าสู่ยุคครับข้าวยากหมากแพงนะข้าวนี่ยากเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยทำนากันแล้ว
หมากแป้ง ไม่จำหน้า
เสียดายนะครับบ้านเราไม่ได้ทำนาถ้าใครอนุรักษ์ไว้ก็ดีนี่ลงกองก็มี
กองนี่ลองกองครับ
นะครับ
เหาะ
ลงกองก็มีเงาะก็มี
เหาะก็มี
นะครับ คุณลุงปีนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างครับสวนสลัดนี่ครับ
ปีนี้รู้สึกว่า ซบเซาไปหน่อยหนึ่งเพราะขนมันตก
เออฝนตกตลอดนะปีนี้นะการ
ตลอด การสมดอกก็ช้า
การผสมเกสรก็ยากนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ขาดช่วง
กาดช่วงไปเลย
ไม่ใช่ที่นี่อย่างเดียวทุกเกือบทุกสวนนะทุกสวนนะครับอ่านี่
ทุกทุกที่ นี่ปักเหมียงครับปักเหมียง่
อานี่ผักเหมียงนะครับอ่านี่ก็ดีผัด
ปลูกไว้
อร่อยราคาดีนะครับนี่แพงกว่ายางนะครับกิโลละห้าสิบหกสิบอยู่นะครับ
ใช่ใช่
แพงกว่ายางยางสามสิบสี่สิบเองนะครับก็ปลูกไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับเพราะมันชอบลำไรอยู่แล้ว แต่ชอบอย่างหนึ่งครับนี่ดูการทำที่นั่งนะครับการจัดการเนี่ยถือว่าโอเค นี่นะต้นกี่ปีแล้วครับนี่
ก็ย่างก็ปีที่หก
ปีที่หกแล้วนะครับปีดูกี่ปีครับฝ่าเป็นลูกสละ
ปีที่หก สองสองปีกว่า
สองปีนะครับ
สองปีกว่าได้รับผลประโยชน์
ครับนี่พันธุ์สุมาลีนะฮะ
สุมาลี
สุมาลีนะครับ
ปลูกสุมาลีทั้งนั้นเพราะว่าสุมาลีมันให้ผลเร็ว
สุมาลีทั้งเลยครับ สุมาลีให้ผลเร็วนะครับครับ เริ่มแรกคุณลุงไปดูงานจากที่ไหนมาหรือว่าสนใจจากไหนครับที่ได้มาทำ
ส่วนใหญ่ก็มาจาก คุณนันจูเอียดครับ
อ๋อที่นันจูเอียดนะครับ
เพราะไป ครับไปชมสวนของลุงนันจูเอียดพาภรรยาไปด้วย พอภรรยาไปเห็นแล้วก็กลับมาทำตำเลยนะครับตำเลย
โอ
ให้ ล้มยางล้มต้นไม้ ส่วนที่ตัดไว้เป็น เช่น ลองคองตัดไว้เพียงสามเม็ด
ครับ ครับ
เพราะว่าได้ปลูกพริกปลูกอะไรขึ้น
อ๋อครับก็คือไม่ล้มทั้งหมดก็คือไอ้ไอ้เหลือต้นตอไว้
ไม่ล้มทั้งหมด เอาแต่ต้นยางออกให้กล้วย
อ๋อ ต้นยางออกไปแล้วก็
กล้วยเล็บมือนางนะครับตัวนี้ต้นเล็บมือนาง
อ๋อนี่กล้วยเล็บมือนางก็มีนะโอ้เยอะแยะนะครับ สังเกตเห็นว่าคนทำงานเกษตรเนี่ยส่วนมากผมมักจะได้คาถาอยู่คาถาหนึ่งหลายๆสวนลงไปก็คือทอทอทอ ก็คือทำทันที
ทำ ทำทันที
ครับถ้าไม่ทำทันทีนี่แค่คิดไม่ต้องอยากคิดดีกว่าครับ
ครับ นั้น
ไม่ต้องคิดอยู่ทำเลย
ทำเลยถ้าเราคิดอยู่ว่าเออจะกลับไปทำนี่ไม่ไม่ได้เลยครับ
เออหมดสิทธิ์
แต่ถ้าไปเห็นแล้วก็กลับมาทำนี้เกิดประโยชน์กับ
เออ
ครอบครัวและกับตัวเองด้วยนะครับ
ครับนี่ดูครับโอ้ลูกสวยงามนี่ไม่นานจะได้ส่งออกแล้วครับ
อันนี้ก็ เดือนเดือนเจ็ด
อืม
ของเดือนเจ็ด
เดือนเจ็ด
ประมาณวันที่ มีนามีนาจะได้เก็บ
อ๋อมีนาได้เก็บแล้วนะครับ
นะครับผม
ตั้งแต่ออกช่อดอกมาจนผสมเสร็จเก็บนี่กี่เดือนนะครับสละ
เอ่อสลานี้ก็แปดเดือนนะครับ
แปดเดือนโอ้
เจ็ดเดือนครึ่งได้เก็บนะครับเจ็ดเดือนครึ่งได้เก็บ
เจ็ดเดือนครึ่ง ได้ชิมเริ่มชิมหวานได้แล้วนะ
แต่ว่าถ้าอยากให้มันหวานก็ เกือบแปดเดือน
ครับ
ถ้าเกินแปดเดือนก็ไม่หวานนะครับมันจืดไป
ครับอ๋อครับนี่นี่นะครับเพราะว่ามันจุดปีกมันก็มีนะครับจุดที่ว่ามันได้ความหวานพอดี
ใช่ใช่
ก่อนก็ไม่หวานหลังไม่มากก็ไม่หวานอีกนะครับเพราะมัน
ก็ไม่หวาน นี่เกสร
ดึงอ๋อนี่ครับอ๋อเนี่ยนี่ไม่นานจะได้ผสมแล้วนี่ผสมแล้วยังครับ
นี่สมแล้วนะครับอันนี้สมแล้วนะครับ
ผสมแล้วนะผสมแล้วนะครับนี่ผสมแล้วอ๋อนี่
นี่ วันที่สิบสองเดือนสองนะครับ
สิบสอง อ๋อเมื่อนี่วันตรุษจีนนี่เอง
ครับผม
นะครับตรุษจีนพอดีเลย อ่านะครับบางพื้นที่ก็เรียกว่าแต่งงานสละนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันไอ้ผสมให้มันนะครับ
แต่งงานสละ ต้องผสม ถ้าไม่ผสมไม่เกิดลูก
ส่วนมากคนทำมันสละจะต้องสละซึ่งความขี้เกียจจริงๆนะครับ
ครับผม
ต้องเลิกความขี้เกียจตื่นขึ้นมาล้างหน้าด้วยเหือนะเอาเหือล้างหน้าดีกว่าเอาน้ำล้างหน้านะครับเอาเหือน้ำเหือนี่ครับ
ต้องขยันจริง
นะ คุณลุงก็ทำไม่ได้ผลเลยแล้ว
ต้อง
เรื่องปุ๋ยมุงปุ๋ยหมักอะไรคุณลุงได้ทำไหมครับ
ปุ๋ยใช้ปุ๋ยหมัก อยู่ด้วย
อืมครับ เยี่ยม
และใช้ขี้ไก่ขี้ไก่อัดเม็ด
นี่ไก่อัดเม็ดด้วยนะครับ
นะครับ
โอเค
ขี้ไก่อัดเม็ด
สุดยอดเลย
เพื่อ ถ้าใช้ขี้ไก่แกลบมันจะเป็นเชื้อรา
โอ้แนะนำเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนะขี้ไก่อัดเม็ดเพราะขี้ไก่แกลบนี่มันเป็นเชื้อราได้
ครับ ได้ขี้ไก่อัดเม็ด นี่ต่อไปจะลง อ ของขี้วัว
ขี้วัวนะครับ
ใช้มูลวัวเป็นหลักเพราะว่าเราจะเปลี่ยนจาก ใช้เคมีมาใช้ ปุ๋ยธรรมชาติ
อ๋อต่อไปคุณลุงก็จะพัฒนาสวนให้เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ไปเลย
สวน สวนอินทรีย์นะครับ
มีพร้าวนะมะพร้าว
อินทรีย์ อ๋อมะพร้าวก็มีนะครับโอ้โหนี่ลูกบ่าวว่ามะพร้าวก็มีครับเยอะนะครับได้อย่างน้อยพาเด็กน้อยๆมันได้เรียนรู้ ได้เรื่องราวดีๆ นะครับวันนี้เราได้เรียนรู้นี่ก็มีสมุนไพรก็มี
สมุนไพรก็มีครับ
นี่ครับ
นี่ หวานนะผักหวาน
ผักหวานนะครับ
ลองชิมดูลูก
ผักหวานผักหวานอะไรครับนี่ บ่าวชิมดูดิ
หวานไหมลองดูชิมดูลูก
ผักหวานอะไร ต้นผักหวานน่ะ
ต้นหวานต้นหวาน
แล้วใช้ทำอะไรครับ
อันนี้มันใช้แทนน้ำตาลได้
ใช่หวานจริง
โอ้หวานนะครับนี่ก็ต้น
ต้น อ่า
ไหลเผือกนะครับ
ไหลเผือก
ไหลเผือกนี่ยาทั้งนั้นเลยนะครับ
ที่สมุนไพร
นี่นี่ก็สมุนไพร
ธรณีสารนะครับธรณีสาร
ธรณีสาร
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่คือคุณลุง เป็นภูมิปัญญาด้วยนะครับด้านเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรต่างๆทำได้หมด นะครับทำได้หมดเลย นะครับพัฒนาอยู่เรื่อยนะครับแล้วที่นี่คุณลุงก็มีจิตอาสานะครับก็เป็นสถานที่อ่านหนังสือของกศน
เนี่ย
ตามเป็นน้องสมุดเล็กๆกับกศนด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยว
อ่า
วันนี้นะครับก็อยากให้คุณลุงได้ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่ติดตามชมอยู่ว่าทำการเกษตรนั้นอย่างไรนะครับเรียนเชิญครับ
ครับอยากให้พี่น้องที่ดูเฟซดูไลน์ทาง นี้แล้วเชิญ มาแวะชมและก็ชิมสวนชิมสวนสละได้นะครับเพราะเราเปิดโอกาสให้พี่น้องทุกคนได้เข้ามาชมชิมช็อป นะครับและโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณครูที่ได้มาทำ รายการที่ สวนสละรักเกิดนะครับขอขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ้า ตื้อตื้อดี ครับ
ขอบขอบคุณครับคุณครู
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเราได้ติดตามแต่ติดตามอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องทำ แล้วเดินตามท่านถ้าเกิด อยากจะสำเร็จ ละทิ้งความขี้เกียจเถอะนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาปฏิรูปตัวเองและติดตามมา ถ้ามีโอกาสเข้ามาเยี่ยมสวนจริงๆนะครับวันนี้ครูเล็กเด็กเกษตรก็คงจะนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ครับ